เดชาครับ สวัสดีครับ เดชาพาดูที่ดินแปลงสวยครับ วันนี้มาดูบ้านมาดูทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมสิทาวน์โฮมอยู่ในโครงการนี้เลย โครงการ ดอนทอง สิรารมพลัสนะครับดอนทองศิรารมพลัสอยู่ในตำบลบางตีนเป็ดอำเภอเมือง อยู่ในตัวเมืองเลยอยู่ใกล้ๆโรงเรียนดอนทอง อยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนโรงพยาบาลรวมแพทย์นะครับ ผู้คนอยู่อาศัยกันเยอะมากนะครับ มีร้านค้าอยู่หน้าปากซอยนะ นี่นะ ร้านค้ามีร้านค้าอยู่หน้าปากซอยด้วยนะครับ ทางเข้าเนี่ยดูทางเข้ากว้างขวางมากประมาณเกือบ 20 เมตรได้ครับ รถจอด 2 คัน 2 ฟากฝั่งเนี่ยวิ่งสวนทางกันยังวิ่งสวนทางกันได้ ส่วนระยะทางและพิกัดนะครับ พิกัดการเดินทางมายังไง เดี๋ยวผมแทรก insert อยู่ในวิดีโอนี้นะครับ โอเคนะ เรามุ่งหน้าจากตะวันออกคอมเพล็กซ์กันนะครับ มุ่งหน้าไปทาง 304 อยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลรวมแพทย์เราจะเลี้ยวซ้ายเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นทางเข้าโรงเรียนดอนทองนะครับ แล้วเขาเลี้ยวเข้ามาแป๊บหนึ่งอยู่ขวามือนี่เองครับ ถึงแล้วศิรารมณ์ดอนทองพลัส ในนี้เนี่ยคืออยู่หน้าโครงการบ้านหลังนี้เนี่ยก็คือทางเข้า เป็นซอยที่ 2 ก่อนที่จะถึง ประตูทางเข้าของ รั้วป้อมยามรปภนะครับ เราเลี้ยวซ้ายมาบ้านหลังที่ 2 หลังนี้เลยครับ หลังนี้นะครับ เป็นทาวน์โฮมที่สวยเลย ทาวน์โฮมที่สวยเลยนะครับ นี่ เขาตกแต่งเพิ่มเติมด้วยนะ ตกแต่งหน้าหลังนะ ห้องครัวด้านหน้าเป็นที่จอดรถ ลืมบอกไปจอดรถได้2คันนะครับจอดรถปิกอัพดีคันใหญ่ๆนี่ที่2คัน ในโครงการเนี่ยมีแค่คันเดียวนะจอดได้คันเดียว แต่นี่เป็นโครงการแรกๆที่เฟสใหม่แรกๆนะครับ โอเค บ้านหลังนี้เลย ทำรั้วประตูใหม่ เรียบร้อย นะครับ ติดกล้องวงจรปิดเรียบร้อยปะก็มาดูกันในบ้านกัน เชิญเลยเชิญเลย เข้ามาดูในบ้านกัน ขออนุญาตนะครับ โอเค น่ารักไหมน่ารักมาก ติดวอลเปเปอร์เองนะเจ้าของทำมาบ้านได้สวยมาก นี่นะครับ 20 ตารางวา 20 ตารางวา นะครับ 4 ห้องนอนนะ 3 ห้องน้ำ มีต่อเติมด้านหลังทำเป็นครัวนะครับ เรียบร้อยแล้ว เห็นไหม มีถังพักน้ำให้ด้วยนะครับมา นี่ครัวสวยๆอย่างนี้เลย เห็นไหมฮะครัวสวยๆอย่างนี้เลย นะครับ สวยมากทำได้น่ารักมาก อยู่กันกี่คนนะ3 คนป่ะ
สองคน อันนี้เขาขึ้นมาเล่น
3 คน อ๋อมาขึ้นมาเล่นเหรอโอเค โอเค เชิญเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างบนกัน โอ้โหตกแต่งได้สวยมาก อยู่ในอำเภอเมืองนะทุกคนนะ อำเภอเมืองนะครับ ห้องนอนใหญ่อ่ะไปดูห้องนอนใหญ่ก่อน ห้องนอนใหญ่นะครับโทษทีโอเค นี่คือห้องนอนใหญ่นะครับ เข้ามาเลยเข้ามาเลย เข้ามาเลยครับ ห้องนอนใหญ่เห็นไหมถ่ายรวมๆให้ดูหน่อย ห้องนอนใหญ่นะครับวางเตียงใหญ่ๆได้เลยแอร์ติดทุกตัวทุกห้องนะครับมาดูห้องน้ำ มีระเบียงด้านหน้าด้วยนะ มีระเบียงตรงนี้ให้ด้วยนะห้องน้ำจะอยู่ตรงนี้นะครับ ห้องน้ำจะอยู่ตรงนี้เลยตู้เสื้อผ้านะครับ เป็นระบบไฟดูเป็นทัชสกรีนนะครับไป นี่ห้อง นี่ห้องน้ำห้องน้ำหนึ่งนะครับนี่ก็เป็นห้องนอนอีกห้องนอนหนึ่งนะครับห้องนอนเล็กมาดูห้องนอนเล็ก ไม่ใช่เล็กนะก็ใหญ่พอสมควรนะ นี่เลยนะครับ ไม่ใช่เล็กนะใหญ่พอสมควรเลยนะเข้ามาเลยเข้ามาเลย ดูรอบๆเลย นะครับ โอเค โอเคครับทั้งหมดทั้งมวลอยู่ในนี้ที่เราบอกมานี่นะครับเราขายกันเพียง 2,900,000 บาท ผู้ซื้อโอนเองนะแต่ผู้ขายจะจ่ายภาษีให้นะครับ ราคานี้หายากมากๆแล้วครับ อย่าลืมว่าอยู่ใกล้โรงเรียนดอนทองใกล้โรงเรียน หลายโรงเรียนอยู่แถวนี้นะครับเพราะอยู่ในตัวเมืองฉะเชิงเทรานะครับเดินทางไปมาสะดวกใกล้ๆวัดโสธรวรวิหาร ใกล้กับห้างเอนเตอร์เทนเมนต์ห้าง ตะวันออก เอนเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์นะครับ ที่ เขาเรียกว่าคอมเพล็กซ์นะครับแล้วก็ใกล้ โรบินสัน ไม่กี่กิโลนะครับใกล้ห้างบิ๊กซีทุกอย่าง สาธารณูปโภคครบครันเพื่อนบ้านน่ารักมากโอเคถ้าสนใจติดต่อเดชามาได้นะครับ20 ตารางวา4ห้องนอน3ห้องน้ำแถมแอร์4ตัวจอดรถได้2คัน เดชา 094-962-9282 โทรมาคุยกันครับสวัสดีครับ